ผมชื่อเซดริกเป็นนักแสดง ผมเพิ่ง cast งานได้บทสำคัญในชีวิตนั่นคือยอดมนุษย์ค้างคืน แต่ผมไม่ใช่ตัวเลือกแรกอะ
ว่าไงเจ๊
นี่บิวกิน เธอได้บทยอดมนุษย์ค้างคืนเลยนะ
ฉันได้บทแล้วโว้ย ฉันคือยอดมนุษย์ค้าง
แต่ตัวเลือกแรกดันน็อกตัวเองซะ ฉันได้บทแล้ว ฉันได้เป็นยอดมนุษย์ค้างคืน Action ผมคือซูเปอร์ฮีโร่คนแรกที่ทำอุปกรณ์หลุดไปทั้งยวง จากฝรั่งเศส ทุกอย่างไปได้สวยจนถึงคืนสำคัญคืนนั้น คืนที่ผมสูญเสียความทรงจำ
คุณชื่ออะไร
ผมไม่รู้ แล้วนี่อะไรแหวะ
คุณนี่อะไรแวะ คุณชื่ออะไรครับ
ไม่รู้
สวัสดียอดมนุษย์ค้างคืน
ยอดมนุษย์ค้างคืนเหรอโอ้โหนมเป็นนม
พี่ชายฉันคิดว่าตัวเองเป็นตัวละครที่เล่น
ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ซินเหรอ
เขาออกไปเพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
ฟังให้ดี ฉันจะขอเตือนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนั่นคือ ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดโปรดสังเกตคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้งเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มเข้าใจไหมผลงานแอคชั่นสุดเมพจากทีมผู้สร้าง City Hunter
หาเขาให้เจอก่อนเขาจะก่อเรื่อง
เฮ้ยเข้าที่ชนเต็มตีน
เขาไม่ทันแล้วล่ะ
จับมันได้เมื่อไหร่ จะซื้อชุดโกโกวามาให้มันใส่ซะให้เข็ด
เมื่อหนุ่มสุดกากอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ฉันจะไม่ปล่อยให้เด็กมีอันตรายเด็ดขาด
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
มหกรรมฮาบรรลัยจึงเริ่มขึ้น
ที่ฉันว่ายชนะอสุจิตัวอื่นมาเกิดได้ยังไงเนี่ย
SuperWho ฮีโร่ฮีรั่วฉากไฮไลท์ เย้ย ขอโทษเจ้าหวานใจที่เห็นไข่เต็มหน้า
ฉันชอบจังเลยที่พวกซุปเปอร์ฮีโร่ใส่กางเกงในด้านนอกนี่เต็มตาเลย
ฮาเต็มกราฟพร้อมกัน สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์